สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับประเทศ สัญชาติ และเมืองหลวง หากพร้อมแล้วไปกันเลย
Where are you from? Are you ready?
Let's go!
Thailand.
ประเทศไทย
Thai.
สัญชาติไทย
Bangkok.
กรุงเทพมหานคร
America.
ประเทศสหรัฐอเมริกา
American.
สัญชาติอเมริกัน
Washington, D C
วอชิงตันดีซี
France.
ประเทศฝรั่งเศส
French.
สัญชาติฝรั่งเศส
Paris.
ปารีส
Japan.
ประเทศญี่ปุ่น
Japanese.
สัญชาติญี่ปุ่น
Tokyo.
โตเกียว
China.
ประเทศจีน
Chinese.
สัญชาติจีน
Beijing.
ปักกิ่ง
Spain.
ประเทศสเปน
Spanish.
สัญชาติสเปน
Madrid.
มาดริด
Russia.
ประเทศรัสเซีย
Russian.
สัญชาติรัสเซีย
Moscow.
มอสโก
Canada.
ประเทศแคนาดา
Canadian.
สัญชาติแคนาดา
Ottawa.
ออตตาวา
England.
ประเทศอังกฤษ
English.
สัญชาติอังกฤษ
London.
ลอนดอน
Australia.
ประเทศออสเตรเลีย
Australian.
สัญชาติออสเตรเลีย
Canberra.
แคนเบอร์รา
เมื่อน้องๆดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่ไปแล้วนะ บ๊ายบาย